สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สถานการณ์น้ำท่วมที่ตำบลเนินกุ่ม อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลกยังมีพนังดินคลองเนินกุ่มที่แตกอีกหนึ่งจุดครับ ระยะทางยาวประมาณ ห้า เมตร ส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนประชาชน น้ำได้ไหลออกไปท่วมพื้นที่ทางการเกษตรและบ้านเรือนนะครับ วันนี้ทางนาวาอากาศเอก ขจรฤทธิ์แก้วอำไพ ผู้บังคับการกองบิน สี่สิบหก พิษณุโลก ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบิน สี่สิบหก ได้เดินทางไปพร้อมกับ น้องๆเจ้าหน้าที่กำลังพลทหารครับ ออกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่หมู่ หก ตำบลเนินกุ่มอีกหนึ่งวันครับ เมื่อวานนี้มาซ่อมแซมแล้วหนึ่งจุดที่ หมู่ สิบ ตำบลเนินกุ่มครับ โดยวันนี้ได้ช่วยกันอย่างเต็มที่ครับ ตัดไม้ยูคาขนกระสอบทรายเพื่อมากั้นทำนบตรงนี้
อย่าลงไปลึกเยอะลูกเดี๋ยวขึ้นไม่ได้